ต้องขอขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสได้พูดถึงท่านผู้อำนวยการพิษณุ เพราะเป็นความสุขจริงๆที่จะได้พูดถึงผู้บริหารที่เป็นทั้งความหวังของเราในอนาคต แล้วก็เชื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผู้บริหารทั่วประเทศได้เห็นผลงานของท่านในการ แก้โจทย์ที่สำคัญ ของการศึกษาอย่างน้อยสามโจทย์ด้วยกัน ซึ่งปกติแล้วใครเจอสักโจทย์เดียวก็ถือว่าหนักหนาสาหัส แต่ทั้งสามโจทย์ท่านผอ.พิษณุทำได้ดีเหลือเกินดีเหนือความคาดหมายดีจนเป็นที่โจษจันแล้วก็เป็นบทเรียนสำหรับคนอื่นๆทั่วประเทศ โจทย์แรกที่ได้มีโอกาสสัมผัสคงจะเป็นเรื่องที่โรงเรียนมัธยมวัดในโรง ช่วงนั้น สักยี่สิบกว่าปีมาแล้วมั้งคะ ที่เรามีปัญหาเรื่องจำนวนเด็กที่น้อยลงเนื่องจากประชากรแถวนั้นก็มีจำนวนไม่มากนัก มีคนเสนอวิธีแก้ปัญหามากมายหลายประการ แต่ท่านธวัชซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านพิษณุซึ่งเป็นรองก็ได้เสนอว่าถ้าเราเปลี่ยนโฉมหน้าของโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนที่สอนไบลิงกัล โดยใช้รูปแบบที่โยธินบูรณะทำได้ดีก็น่าจะเป็นประโยชน์ นั้นฟังก็รู้สึกเห็นเขาลางเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แต่ไม่ทราบว่าเส้นทางในอุโมงค์จะยากลำบากสักแค่ไหนนะคะแต่ก็ด้วยความเชื่อมั่น ในศักยภาพของผู้บริหารทั้งสองคือท่านธวัชและท่านพิษณุก็ได้ตกลงที่จะดำเนินโครงการนี้ด้วยกันแต่จำได้ดีว่าจากผู้ปกครองที่ มีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นมาได้ กลายเป็นโรงเรียนที่ได้รับความนิยมอย่างมาก และที่น่าชื่นใจเป็นที่สุดก็คือนักเรียนที่เป็นผลผลิตนั้นเห็นแล้วก็ภาคภูมิใจไม่เพียงแต่ภาษาดีอย่างเดียว แต่เขามีบุคลิกของคนที่มีจิตอาสามีบุคลิกของคนที่จะเป็นคนเพื่ออนาคตอย่างแท้จริงอันนั้นเป็นโจทย์แรกซึ่งจนทุกวันนี้นะคะนั้นก็คิดว่าไม่มีทีมใดที่สามารถพลิกโฉมโรงเรียน ได้รวดเร็วแล้วก็ได้รับการยอมรับ เฉกเช่นที่ท่านธวัชและท่านพิษณุทำ โจทย์ที่สองซึ่ง ช่วงนั้นนั้นก็ยังอยู่ที่กรมสามัญก็มีความพยายามที่จะเปิดโรงเรียน ตามพื้นที่รองรับ ไม่ให้เข้าไปอยู่ในใจกลางเมือง ก็ได้ เป็นที่มาของโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีเกิดแรงมุ่งมั่นตั้งใจของทุกคนที่เกี่ยวข้องแต่ช่วงที่เราได้ไปดูกันนั้นยังไม่มีถนนเข้าไปเลยใช่ไหมคะ ท่านผู้บริหารทั้งหลายที่เกี่ยวข้องก็ได้ช่วยกันพัฒนา จนเป็นที่ล่ำลือนะคะว่าเป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ถ้าใครอยากจะเห็นว่าโรงเรียนยุคปฏิรูปเป็นอย่างไรก็ต้องไปดูที่โรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะคะถึงจะเห็นตัวอย่าง โจทย์ประการที่สามที่เดนได้มีโอกาสเห็นผลงานของท่านพิษณุคงจะเป็นช่วงโควิด ซึ่งทุกคนก็งงว่าจะทำยังไงเดนอ่านหนังสือพิมพ์เอ๊ะท่านพิษณุไม่ได้งงว่าจะทำยังไงท่านกลับ เปลี่ยนโรงเรียนให้เป็นสถานที่พักพิงสำหรับชุมชนได้ทราบจากท่านคุณครูทั้งหลายว่าทุกคนไม่มีวันหยุดในขณะที่คนอื่นอยู่บ้านนะคะแล้วก็ดูหนังจีนอะไรหนังเกาหลีกันแต่คุณครูที่โรงเรียนนี้ก็ทำอาหาร ช่วยชุมชนที่ใกล้เคียง เมื่อเดินถามว่า ท่านช่วยนักเรียนนอกจากช่วยชุมชนแล้วท่านช่วยนักเรียนอย่างไรบ้างก็ได้ทราบว่าท่านมีการวิเคราะห์ว่าเด็กคนไหนจะเดือดร้อนในช่วงที่โรงเรียนปิดนานแล้วก็ได้มีกระบวนการที่จะช่วยเหลือให้เด็กเหล่านี้ได้เรียนทัน แล้วก็ยังทราบว่ามีอุปกรณ์อะไรมากมายที่จะช่วยให้เกิดความมั่นใจว่าเมื่อนักเรียนมาเรียนจะได้รับความปลอดภัยนะคะเมื่อใดคนบอกว่าการปฏิรูปการศึกษาไม่เกิดขึ้นล่าช้านั้นมักจะนึกถึงตัวอย่างที่ท่านพิษณุได้ทำไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนมัธยมวัดนายโรงไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีซึ่งพลิก ฟื้นจากบ่อเลี้ยงปลามั้งให้เป็นโรงเรียนที่ทันสมัยมากที่สุดหรือความว่องไวของท่านในการที่จะทำให้โรงเรียน เป็นป้อมปราการที่จะปกป้องนักเรียนและชุมชนให้รอดพ้นจากภัย ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันนะคะ